สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการเชื่อมกล้องวงจรปิด Ezviz เข้ากับเครื่องบันทึก NVR นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะใช้ Ezviz รุ่น เอช แปด ซี ตัวนี้นะครับ เข้ากับเครื่องบันทึก NVR Tiandy นะครับ แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์เหมือนกันนะครับ Ezviz รุ่นที่มี ONVIF ทั้งหมดเชื่อมกับ NVR นะครับทำได้ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่าทำยังไง ซึ่ง step การทำนะครับจะมีด้วยทั้งหมด สาม step นะครับ step แรกนะครับให้เราเชื่อมกล้อง Ezviz นะครับเข้ากับมือถือของเรากับแอป Ezviz นะครับซึ่งตัวกล้องนะครับในที่นี้นะครับผมเชื่อมด้วย Wi-Fi อยู่เห็นไหมครับไม่มีสายแลนนะครับ ซึ่งตัวกล้องนะครับจะต้องเชื่อมเข้ากับเราเตอร์ซึ่งตัวเราเตอร์นะครับจะต้องเป็นวงเดียวกับเครื่องบันทึก NVR นะครับ อันนี้ก็คือ step หนึ่ง step ที่สองนะครับก็คือหา ไอ พี ของตัวกล้อง Ezviz นะครับซึ่งวิธีทำง่ายๆนะครับให้เราเข้าไปที่แอป Ezviz ก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เรานะครับกดกลับมาแล้วกดรูปมุมซ้ายบนหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่าการตั้งค่า แล้วเลือกคำว่ามุมมองสดผ่านแลน นะครับแล้วกดเริ่มการสแกน ซึ่งตัวมือถือนะครับก็จะต้องเป็นวงเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเราจะได้ ไอ พี มานะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับอันนี้ก็คือตัว ไอ พี ของกล้อง Ezviz แล้วก็ step สุดท้ายนะครับหลังจากที่เราได้ ไอ พี นะครับของตัวกล้อง Ezviz แล้วนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับให้เราเพิ่ม ไอ พี นะครับไปที่เครื่องบันทึก NVR ของเรา ซึ่งคลิปนี้นะครับ NVR ผมจะเป็น Tiandy นะครับรุ่น อาร์ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับวิธีทำนะครับจริงๆแล้ว NVR แต่ละรุ่นนะครับคอนเซปต์เหมือนกันนะครับคลิกขวานะครับแล้วไปที่ Channel หรือว่าช่องนะครับภาษาไทยกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่า Customize Adding นะครับหรือว่าการเพิ่มด้วยตัวเองนะครับกดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับให้เราเปลี่ยนโปรโตคอลตรงนี้นะครับ ให้เป็น ONVIF ส่วนค่าอื่นๆนะครับ Connect Mode อะไรอย่างนี้ให้เป็นค่า default ไปเลยนะครับเปลี่ยนเฉพาะ device address นะครับ เป็น ไอ พี ที่เราได้จากแอปพลิเคชันซึ่งในที่นี้นะครับจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งสี่ สำหรับพอร์ตนะครับก็จะเป็นพอร์ต default นะครับแปดสิบนะครับพอร์ต ONVIF นะครับ user นะครับก็ admin password นะครับให้เราเปลี่ยน นะครับตรงนี้เน้นนะครับให้ใส่ ตรงใต้เครื่องนะครับจะมีคำว่า verification code นะครับจะเป็นโค้ดภาษาอังกฤษนะครับให้เราเอาโค้ดตรงนี้ไปใส่ตรง password หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับให้เรากด add ถ้าเราทำถูกต้องนะครับ ก็จะเห็นภาพ จากกล้อง Ezviz เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มกล้อง Ezviz นะครับ ไปที่เครื่องบันทึก NVR นะครับ รุ่นที่มี ONVIF นะครับ ที่เป็น Ezviz ทั้งหมดทำได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ